ครับพี่น้องครับเห็นบ่ครับป่าบริเวณโดยรวมพุ่นครับเฮาสิไปหาแนวใดเฮาจั่งค่อยสิหาเห็น เฮาสิไปหาแนวใดเฮาสิไปย่างหาซื่อๆหาไปจั่งซี้ก็บ่มีหยังเลยครับ บ่เห็นเลยครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง นี่ผมก็ย่างหาจนเมื่อยแล้วครับย่างหาหยังย่างหาฮอยแตกมันครับ นี่ครับมันสิแตกจั่งซี้ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับฮอยแตกมัน มันสิแตกอุจุอยู่ครับนี่มึงเด้อเห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ วิธี ขั้นตอน ในการสิเก็บเห็ดเผาะ ครับ ตัวนี้ได้ได้สองแต้มเพราะว่าเห็นฮอยแตกครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกครับจะให้เบิ่งอีกนี่ครับผมเห็นฮอยแตกอยู่นี่อีก นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับ ขั้นขั้นตอนมันเป็นแนวนี้แหละครับ แต่ว่ายามนี้ มันก็สิหาแบบนี้นะครับคันฝนบ่ตกมันจะหาแบบนี้นี่ครับฮอยแตกครับ ฮอยแตก คันคันฝนบ่ตกมันจะหาแนวนี้แต่ว่าคันฝนตกมันสิมันสิโผล่ครับบ้านพี่น้องครับ มันสิโผล่ เอาครับให้เบิ่งซ้ำนี่แหละครับวิธีมัน วิธีสิเก็บเห็ดมันเป็นแบบนี้เด้อครับเด้อพี่น้อง เก็บแบบว่าบอกง่ายซะว่าคันคันฝนบ่ตก เฮาต้องย่างหาฮอยแตกอย่างเดียวเฮาจั่งค่อยอันนี้บ่แม่นสิขวัดไปเรื่อยเด้ครับขวัดไปเรื่อยมือแตกมือพงก็บ่ได้เด้ครับ ต้องย่างหาฮอยแตกมันเห็นฮอยแตกเฮาจั่งค่อยขวัดค่อยเขี่ยเอาครับ คันฝนตกมันก็สิย่างหาเก็บเอาเลยครับมันเป็นขาวๆโผล่ โผล่อยู่เทิงขี้ดินจุคูจุขี้ครับเพราะว่ามันฝนตกนะครับมันสู่สู่ดินออก เอาครับซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวผมสิเก็บเห็ดก่อนครับ